ทุกวันนี้คนก็ มีความเชื่อมันเป็นประเพณี การบวชนะเชื่อว่าบวชแล้วจะได้ชายผ้าเหลืองอะไรคือมันเป็นบุญกุศลนำคือถูกถูกสอนมาแบบผิดๆความเชื่อผิดสมัยพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลเนี่ยคนที่จะมาบวชกับพุทธเจ้าเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเป็นการบวชคือจะมาเปลี่ยนสีเสื้อจะมาเป็นสาวกพุทธะเนี่ย เพราะพระองค์ไม่ได้รับใครง่ายๆคือต้องมีความตั้งใจจริงๆจะติดตามพุทธเจ้าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเธอต้องฉันข้าว เธอต้องไปบิณฑบาตอ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการทำได้บุญหรือกุศล อ่ามันเป็นการออกออกผนวดออกศึกษาธรรมแล้วก็ต้องทำตัวให้กลมกลืนกับ กับอ่า กับกลุ่มของพุทธะ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าไม่ได้บวช ไม่ได้โกนหัวให้ใครง่ายไม่ได้ให้ใส่แบบนี้แบบนี้ได้ได้ง่ายคือต้องมีใจแน่วแน่ที่จะมาติดตามพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองสมัยนั้นนะ คือมันไม่ได้มีเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับ ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลอะไรคนน่ะมันหลงไปเองแล้วก็ทุกวันนี้ก็ถูกหลอกให้เชื่ออย่างนั้นถึงมีการสร้างกฐินผ้าป่าสร้างอะไรที่มันเป็นขยะโลกอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออก็กลายเป็น บทสวดอะไรไม่รู้แล้วก็มา หลงกันนะอ่ะก็เข้าใจว่าบวชแล้วก็จะได้บุญกุศลพ่อแม่ได้ก่อนชายผ้าเหลือง
ใช่
กรรม บุญกรรมของใครคนนั้นทำคนนั้นก็ได้รับ ในสิ่งที่ตัวเองทำ
ใช่อันนี้แหละ
มันอยู่ที่ตัวเขาเองอยู่ที่จิตเขา
อันนี้แหละอาจารย์ที่หนู
เออ
นี่หนูขอขมากรรมทุกวันเลย
อืม
หนูขอไปไหนเนี่ย
มันไม่ใช่เกี่ยวกับข้างนอกการไปเชื่อ สิ่งเหล่านี้ว่าเออการบวชการนั่น แล้วจะทำให้ ขึ้นสวรรค์นู่นนั่นนี่ นี่แหละมันเป็นการความเชื่อผิดๆที่ถูกสอนกันมาเอาพระพุทธเจ้ามาหากินเอา เอาเอาตัวท่านเอาเอาสิ่งที่พระเจ้าท่าน บัญญัติพระธรรมวินัยมา ให้พระภิกษุ คืออาจจะเรียกพระภิกษุไหมเอ่อ ก็ไม่ได้วิเศษอะไรก็ไม่แตกต่างจากคนอื่นนะสมัยพุทธกาลนะแต่แทนตัวว่าเป็นพุทธะ เออเป็นเป็นนักออก นักบวชออกจากเรือนออกจากบ้านเรือนออกมาศึกษาธรรมแค่นั้นเองมาติดตามพุทธเจ้าแค่นั้นเองพุทธเจ้าปรินิพพานก็แยกย้ายกันไป เออแต่มีพระ บางกลุ่ม นะฮะที่ ถือเอาพระไตรปิฎกตรงนั้นน่ะมาเป็น มาเป็น ที่จริงพุทธเจ้าบอกว่าการพระธรรมวินัยคือสรณะแค่นั้นเอง
ใช่
ทำอันใดที่เราตัดไว้ดีแล้วอ่ะ ก็ ส่วนไหนที่มันเป็นส่วนเกินก็ไม่ควรออกมามันจะกลายเป็นการปรุงแต่งต่อแล้วในอนาคตมันก็จะเป็นเป็นลาภสักการะให้กับ พวก พวกที่เป็นมารศาสนาคือแอบอ้างเราไปหากินในการข้างหน้า คือพอบัญญัติขึ้นมาเยอะแยะมากมายมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยคุณวิเศษนู่นนี่เนี่ยยิ่งเสริมกันไปใหญ่ ก็ยิ่งเอาศีลมา เอาพระธรรมวินัยมาเป็นศีลซะสูงก็ก็เลยมาแบ่งแยกกันว่าต้องเป็นพระเท่านั้นไม่บวชไม่ได้หรอก เออมันก็เลยยึดติดในไอ้ไอ้สิ่งนั้นมันไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าจริงๆไงว่าการที่จะไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ยคือคุณต้องปลงผมแล้วคุณจะต้องมีความตั้งมั่นเห็นความแน่วแน่พระเจ้าถึงปลงผมให้แล้วก็ติดตามพระองค์แค่นั้นเอง
อืม
เป็นกลุ่มที่ต้องการศึกษาธรรมก็เหมือนพวกเราเนี่ย มาศึกษาธรรมใช่ไหมมาจนกว่าจะจะหมดสิ้นสงสัยก็จนไม่มีอะไรจะนั่นแล้วอ่ะ ปัญญาแก่เราทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นคนธรรมดาแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ เมื่อการศึกษายังไม่ไม่จบเราก็ต้องเดินไม่ประมาทในธรรมนะฮะก็เหมือนการศึกษาทางโลกอ่ะก็ต้องเรียนจนจบทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตมันเป็นเรื่องแค่นี้เองนะ อาจารย์ไม่รู้ว่าพออาจารย์เข้าใจธรรมะเห็นเห็นแจ้งทั้งหมดแล้วมันถึงรู้ว่าโอ้โห เราถูกสอนให้งมงายให้เชื่อโดยไม่มีเหตุผล โดยที่แบบว่าเอาอะไรมารู้มาครอบเราให้เรากลัวเอาสวรรค์เอานรกที่มันอยู่นอกตัวเราอ่ะบางทีเราอ่ะไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดไปก่อมรรคเลยนะทั้งทั้งที่บางคนอยู่ในมรรคแต่กฎกติกาตัวนี้มันครอบมรรคมันบังมรรคไว้ คือผูกขาดอ่ะ เขาเรียกว่าผูกขาด เออให้เราต้องต้องมีศีลนะต้องถือศีลต้องนู่นนี่นั่นบังคับให้เราไปไปอย่างนั้นเลย เออ แล้ว มันก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าถึงหลักธรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเดินตามมรรคมีองค์แปดที่พระเจ้าท่านวางไว้อะมันมีอะไรบ้าง เออก็เดินไปในทางสายกลางเนี่ย
ใช่
เออเขาก็เรียกว่าปัญญาอยู่แล้ววันหนึ่งมันเดินไปเดินไปในเส้นทางนั้นมันก็จะตื่นตัวขึ้นมา เออเห็นตัวเองขึ้นมาเห็นถูกอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการบวชหรือไม่บวชแบบที่เขาก็ยังยึดมั่นถือมั่นกันนะเดี๋ยวนี้
ก็ยึดอยู่
เออยึดเยอะด้วย
บ้านหนูยังยึดอยู่เลย
ทุกทุกที่ด้วย
ยัง
เออ
ยังบอกให้ รอไม่คิวบวชลูก
เออ
เพราะว่าแล้วก็
คือมันเอาบุญมาล่อน่ะเอาสวรรค์มาล่อน่ะ
ก็แบบว่า
อืม
อืมหนูก็ ยักหน้าเขา
แต่จริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่าการบวช ในหมายนั้นคือมาติดตามฟังธรรมพระเจ้าแค่นั้นเองเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีรถไม่มีลาไม่มี ยูทูบ ไม่มีโทรศัพท์
ใช่ต้องเดินต้องเดินนะ
เออ ครับ
ต้องนั่งเรือมา
เออเท่านั้นเองแหละคือมันไม่ได้ว่าบวชแล้วจะศักดิ์สิทธิ์อะไรนะเมื่อก่อนอ่ะ คือมาอยู่ในกลุ่มของพุทธะก็มีพระธรรมวินัยเข้าไปนั่นเฉยๆก็แต่งตัวให้ให้เป็นเหมือนสิทธถาคต แค่นั้นเองแล้วก็ศึกษาธรรม
เพราะมันจะได้อ่าไม่เหมือนคนไม่เหมือน ชาวบ้านนะใช่ไหม
เออ ใช่ก็คือคือแบ่งแบ่งออกมาเหมือนเหมือนเหมือนของอาจารย์นี่คำว่าอิสระอย่างเงี้ยกลุ่มของอิสระอย่างเงี้ยออิสระอย่างเงี้ยลูกศิษย์ออิสระอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเอง
ใช่ อิสระนี่อยู่ที่ไหนก็ได้จริง
เออ มันเป็นการ ใช้ศัพท์ที่เรา แค่เราเป็นกลุ่มหนึ่งที่เราศึกษาธรรมะ นะฮะ แค่นั้นเองสมัยพุทธกาลก็มีหลายกลุ่ม เหมือนกันกลุ่มที่หลงก็เยอะกลุ่มของพุทธเจ้าเรียกว่ากลุ่มของผู้ผู้เป็นอิสระจาก อ่าความยึดมั่นถือมั่น อ่า นั่นแหละผู้ที่หมดอวิชชาตัณหาอุปทานทำลายความมืดบอด แค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นว่าจะโอ้สูงส่งเป็นพระเป็นนู่นเป็นนี่อย่างที่เขาเชื่อกันนะทุกวันนี้ก็ยังหลอกกันอยู่นั่นนะยังโง่กันยังหลงกันอยู่นั่นน่ะ เออไปบวชไปอะไรแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นน่ะบวชก็บวชไป คุณอยากศึกษาธรรมะศึกษาก็ไม่ใช่มาท่องจำมันต้องมันต้องเห็นตัวเอง ไม่ใช่ไปนั่งทำเป็นสำนักเป็นปฏิบัติธรรมนั่งโอ้ยเนี่ยมันเป็นฤาษีกันหมด แล้วก็อ้างพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ซึ่งแล้วก็เอาตรงนั้นมาข่มชาวบ้านเขา มีตัวเองเท่านั้นที่จะเข้าถึงธรรมความสิ้นสิ้นอาสวะได้สิ้นทุกข์ได้ไม่เกิดได้ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ เออ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ เพราะศีลไม่ถึงเพราะไม่บวชยังอยู่กับคลองเรือนอยู่เลยเอ้าอยู่ที่ไหนมันก็เป็นคุณจะไปอยู่ตรงไหนคุณก็ยังอยู่ในโลกใบนี้ มันอยู่ที่คุณทำตัว เออถูกไหมล่ะ ทำตัวให้มีคุณธรรมไหมแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
อืม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหิริโอตปะมันก็เป็นพื้นฐานของชีวิตอยู่แล้วคุณเห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งไหมล่ะ
อืม
ไม่ใช่คุณไปโทษว่าชาวบ้านอย่างนั้น เออ อาจารย์เห็นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ การแห่แหนกันไปว่าจะต้องบวชต้องนู่นต้องนี่มานั่งบวชนี่โอ้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสรรเสริญอะไรมันไม่ได้เกี่ยวเลย คนที่ไปบวชกับพระองค์ก็คือเพื่อเพื่อไปศึกษาธรรมให้มันเหมือนกันไม่ใช่เป็นฆราวาสเป็นอะไรไปปนกันนอนปนกันอยู่มันมันดูไม่งาม
เต้นสนุกกินเหล้าน่าดู
เออ มันคือก็ คือ การที่จะขัดเกลาตัวเองเนี่ยการที่จะเห็นตัวเองมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันคนละเรื่อง คนละทาง
คนละเรื่องเลย
เออมันไม่ได้เอาจะต้องไปบวชหรือจะต้องถือศีลหรือจะต้อง มันมรรคมีองค์แปดมันมันทำไว้ดีแล้วพุทธเจ้าสรุปไว้แล้วในมรรคมีองค์แปดนะแล้วก็ที่สุดแห่งธรรมก็คือรอยเท้าในอากาศไม่มี นะฮะแค่นั้นเอง นะนอกนั้นก็หลงกันอยู่ปล่อยปล่อยปล่อยให้คนพวกนี้หลงกันไปอย่างเงี้ย เออยึดมั่นถือมั่นกันอย่างเงี้ยแล้วก็เถียงกันเวลาอาจารย์ออกมาพูดความจริงมันก็ยอมรับไม่ได้
ใช่
อืมหาว่า
เขามองเขาไม่ได้จริงอ่ะ
ใช่เขาว่าอาจารย์ไม่ได้บวชไง
ใช่
อ๋อแล้วไม่บวชแล้วมันผิดมันหนักกระบาลมึงตรงไหนอ่ะ
เขามองผ่านไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้
กูก็อยู่ในสัมมามรรคอยู่ดิกูก็ทำมาหากินกูก็อยู่ใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้ออกนอกทางมรรคมีองค์แปดนี่ก็เป็นชาวบ้านก็ต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
คุณจะอยู่ตรงนั้นคุณก็อยู่ไปแล้วมันวิเศษกว่ากันตรงไหนล่ะในเมื่อคุณก็ไม่ได้ต่างจากผมคุณก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันน่ะ ถูกไหมล่ะ เออแต่คุณขอข้าวเขากินนะ เออแค่นั้นเองต่างจากผมผมต้องทำมาหากินนะเออแล้วคุณจะอวดตัวว่าคุณวิเศษ อย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ใช่ ทุกคนกราบไหว้คุณหมดไปนั่งนั่นน่ะ อืมคุณน่ะเป็นขอทานผมบอกคุณต้องทำตัวให้มัน ให้ ให้ชาวบ้านเขาเคารพ ศรัทธาไม่ใช่ทำตัวเป็น ผู้โอ้ยคงแก่เรียนเหมือนมีฤทธิ์มีเดชเหมือนมี เป็นเจ้าของสวรรค์นะ เป็นเจ้าของนรกอะที่จะโยนให้ใครก็ได้ ถูกไหม แล้วก็พูดหาแม่งมีแต่ความจำมาพูดนั่งเล่ากันนะ อาจารย์เอาความจริงมาพูด แต่มันรับกันไม่ได้พวกเนี้ย
ไม่ได้
อืมมันรับไม่ได้ มันรับความจริงไม่ได้ อืม
มองผ่านรูปลักษณ์ไม่ได้นะ
ใช่ก็เอาความจริงมันก็ยึดมั่นถือมั่นกันไหมล่ะทุกวันเนี้ย คือไม่ได้ไม่ได้ไปโจมตีพระหรือโจมตีอะไรหรอกคุณทำหน้าที่คุณก็ทำหน้าที่ให้ดีแต่คุณอย่าแอบอ้างว่า เออยังอยู่กับคลองเรือนนู่นนี่เนี่ยจะมาสอนธรรมะอะไร มัน คนที่เห็นแจ้งอะถูกไหมอย่างนั้นฤาษีก็โจมตีพระเจ้าพราหมณ์ก็โจมตีสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่
เออแต่สุดท้ายเขาก็ต้องแวะมาเพราะอาจารย์นี่เป็นทั้ง เป็นทั้ง ผู้ชี้ทางภิกษุภิกษุสงฆ์นะ
ใช่
ชีอาจารย์สอนมาหมดเลย
หนูคิดมาตลอด
ชี้ทางมาหมดเลยทั้งพระทั้งชีทั้งฆราวาสทั้งโยมทั้งทั้งตุ๊ดทั้งเกย์ทั้งกระเทย
ผู้หญิง
เออ
ผู้หญิงผู้หญิงเราบรรลุธรรมไม่ได้โห
เออ ลูกศิษย์อาจารย์ตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกอ่ะบรรลุธรรมตั้งแต่ตอนนั้นก็มียันอายุแปดสิบเก้าสิบที่เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นธรรมะอย่ามาแบ่งแยก อาจารย์มี มีดวงตาเห็นธรรม และเห็นเส้นทางทั้งหมดถึงเอามาชี้ทางคนไม่ได้สอนอะไรไม่ต้องมานั่งเล่าพระไตรปิฎก หรือปฏิบัติอะไรเลยเอาความจริงมาชี้ลงอ่ะแล้วคุณต้องฟังจนเป็นสัมมาทิฏฐิอ่ะจนคลายมิจฉาทิฏฐิออกก่อนแล้วคุณจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดจะมองผ่านรูปลักษณ์อาจารย์
ใช่
เออจะมองผ่านเวทนาตัวเอง
เวลาอาจารย์พูดเราจะขำๆหมดเลยแต่ว่า
เออ อ๋อก็ขำนะมันไม่ได้มีอะไรพูดไปก็ไปอาจารย์ไม่ได้เอาเก็บมา เป็นสาระนะ
แต่เฉย
เป็นสาระอะไรต้องมาทุกข์มาอะไรนะพูดไปแล้วก็แล้วไปคือไม่ได้เอาความคิดความจำมาพูดอะแบบว่าที่เป็นสัญญาที่ไปศึกษามาน่ะ
ๆใช่ ใช่
เอาความจริงที่เห็นแจ้งมาเลยแต่ก็ก็ใช้ความคิดความจำนี่แหละมาพูดแต่มันไม่ได้หลงเข้าไปใน วัฏฏะสงสารในพวกเนี้ย คือไม่ได้อยู่ในวังวนของความจำความคิดอะไม่ได้หลงอยู่ในนั้นน่ะ
ใช่
เออ แล้วไม่ได้ปฏิเสธว่าความคิดไม่ดีความคิดเป็นภพเป็นชาติความจำไม่ดีความรู้สึกไม่ดี เวทนาไม่ดีคือไม่ได้หลงคล้องอยู่ในนั้นแค่นั้นเองเออ ผลออกมาจากตรงนั้นน่ะแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะ มาอธิบายมาเล่าเรื่องธรรมะแล้วก็ใช้ส่วนตัวใช้ชีวิตประจำวันกิน ก็ใช้ขันธ์ห้าทั้งหมดแต่ไม่ได้หลงเข้าไปเป็นทาสอยู่ภายใต้อำนาจของอวิชชาตัณหาอุปทานของมโนกรรมเนี่ยคนที่มันหลงอยู่ในนั้นมันไอ้มโนกรรมมันหลงอยู่ในนั้นมันก็พยายามปฏิเสธความคิดเป็นภพเป็นชาติเราหลงความคิดเราต้องหยุดคิดเราต้องดับความคิดเราต้องมารู้ตัวมันหลงกันไปหมดเลยสอนกันอยู่นั่นน่ะ เออมีวิธีการปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้มันหลงกันหมดแหละ เออ ก็มโนมันมโนอยู่เนาะ เออมันมโนอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แล้วมันจะอยากจะออกจากตรงนั้นน่ะมันออกไม่ได้ มันอาจารย์จับพลิกเลยพลิกออกมาให้ให้เห็นการความไม่เที่ยงของมันไหมเห็นการเกิดดับของมันแค่นั้นเองเออคุณต้องพลิกออกมาเป็นโลกุตระก่อน
ใช่
เออเพราะมันมีอยู่คุณคล้องอยู่ในนั้นแหละคุณจะพลิกออกมาจากความไม่มีนั้นก่อนไอ้ความมีนั้นก่อน เออแล้วก็ เห็นไตรลักษณ์นั่นแหละ มันทำงานยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นการฟังให้มันตื่นรู้อ่ะ อย่าตื่นรู้แล้วก็อย่าเพิ่งไปหลง อย่าคิดว่าตัวเองบรรลุ อืมฟังให้มันลงให้มันเข้าใจไปเรื่อยๆทำลายความมืดบอดครับ แล้วคุณจะรู้เองว่าความจริงมันคืออะไร ไม่ใช่โอ้โห อืม หลงยึดมั่นถือมั่นกันอยู่นั่น
อ่า
เชื่อจริงๆจัง แล้วก็ยึดติดกันอยู่นั่นเนี่ยมันจะเห็นธรรมได้ไงมึงวนอยู่ในความเชื่อ ความเชื่อมาจากไหนจากสัญญา
อ่าจำ
เออมันก็วนอยู่ในนั้นน่ะ
จำได้
เออถ้ามันพลิกออกมาเนี่ยมันไม่มีความเชื่ออะไรหลงเหลืออยู่มันเชื่อตามเหตุผลไงเชื่อความจริงของชีวิตแค่นั้นเองเชื่อว่าพุทธเจ้าท่านตรัสรู้จริงในสมัยพุทธแต่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไง
อ่า
แค่นั้นเอง อืม เชื่อในการดำรงชีวิต เชื่อในอาชีพที่ตัวเองทำสุจริตแค่นั้นเองที่คนไม่เบียดเบียนมันเป็นปัญญาไง พอมันเป็นปัญญาแล้วมันก็พ้นจากอวิชชาตัณหาอุปทานแค่นั้นเองความงมงายความเชื่อที่ไร้สาระ อืมเพราะฉะนั้นน่ะอย่า ตรงนี้มันไม่มีพระมีโยม เพราะฉะนั้นพระโยมเนี่ยเป็นเรื่องสมมุติ นะอยู่ในทางโลก แต่เราก็เคารพสมมุติต้องแบ่งแยกออกไปไม่ใช่ว่าพวกคุณใส่สีเสื้อแบบนี้แล้วจะข่มเหงฆราวาสฆราวาสจะไปข่มเหงพระไม่ใช่ทุกคนต่างเกื้อหนุนกันเป็นประเพณี การ พระบิณฑบาตการเอาข้าวใส่บาตรให้พระ เป็นสิ่งที่งดงามนะและพระก็ไม่ควรที่จะโลภมาก เอาแค่พอฉัน ถูกไหมไม่ใช่เอากระปุ๋ยเอารถมาเข็น
เอาลูกเห็นนะ
เออ บางทีเข็นไปแล้วก็เอาแต่เงินก็มีตัวเองกินได้แค่แค่นั้นแหละไม่รู้จักแบ่งปันสังฆทานนี่เต็มวัดอยู่แกเอาแต่น้ำผึ้งนอกนั้นเกลือน ทิ้งเต็มแทนที่จะไปให้แจกชาวบ้านอาจารย์ไปเห็นมาหมดแหละเพราะอาจารย์บวชตอนนั้น อืม
ใช่
อืมคือเขาไป ประสบไงไม่ใช่ว่าไม่เคยบวชหลังจากที่อาจารย์พลิกอ่ะ บรรลุธรรมอ่ะอาจารย์ไปบวชเพื่อจะช่วย เพื่อจะไปสอนธรรมะคนแต่เขาไม่เข้าไม่ถึงธรรมกันพระ
อืม
แล้วเขาเขาไม่เข้าใจเราเขาก็ เหมือนเหมือนแกะดำอ่ะ เราเราก็ต้องสึกออกมา อืม ไม่ทำหน้าเกินหน้าเกินตาเขาไม่ได้หรอกเพราะเราไม่มีแบ็คไง <coughs> เราเดี่ยวๆเข้าไปอ่ะมันเป็นการที่จะเผยแพร่ทำยากมากเลย สังคมที่มันยึดติดพี่สัวมีกฎกติกาเยอะแยะมาก อืมถ้าเป็นใหญ่อะได้ อืม แต่ถ้าเราเข้าไปปนกับเขาเนี่ยไม่มีทาง
ใช่
อืม ก็จะโดนนั่นหมดเลยเดี๋ยวอาจารย์นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละมันเลยหลงกันอยู่ อืม
มันหลงทางแล้วกันเนาะ
อืม
ผมแบบ
หลงบุญหลงบาปไงหลงแบบไม่มีเหตุผลน่ะ
ผมยังฟังเลยอ่ะ
มันต้องมีเหตุมีผลสิอยู่ในมรรคมันจะมีเหตุผลหมดเลยนะถ้าเราเดินตามเส้นทางพุทธเจ้าในมรรคมีองค์แปดเนี่ย แต่พอเอาเดินออกนอกทางมรรคกับพอมีศีลมีอะไรพระ ภิกษุมีศีลเยอะแล้วกลายเป็นมีฤทธิ์มีเดชพระอรหันต์มีฤทธิ์มีเดชไปเลยมันกลายเป็น เป็นแบบ อะไรอ่ะ มันงมงายไปเลยกลัวไปหมดเลยมีฤทธิ์มีเดชไปหมดเลย
ใช่
อ่าแล้วก็มีสวรรค์นรกแบบนอกตัวเราอ่ะหลังความตาย อืม แต่ถ้าเดินอยู่ในมรรคนี่สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ อืมคิดดีคิดชั่ว เราปัจจตังไงเรายังรู้อยู่แล้วว่าดีหรือชั่วเราจะทำไม่ทำแค่นั้นเอง
ใช่
อืม เราอยู่เหนือมโนกรรม
ใช่
อืมเราพยายามจะออกจากมโนกรรมก่อน
ใช่
ถูกไหมฮะมันต้องเดินเส้นทางนี้
มัน
เส้นทางของมรรคอ่ะ
มันต้องเดินไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าจะมาถึงเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้ย
ถ้าตามถ้าตามสมมุติเขา ตราบใดที่เราเดินเดินทางในมรรคอ่ะ
ค่ะ
อ่าฟังคำสอนพระเจ้าในมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างในเส้นทางนี้นะ
ค่ะอาจารย์
อริยบุคคลเนี่ยย่อมมีแน่นอน อย่างน้อยๆอ่ะอันดับแรกในโสดาบันได้แน่นอนไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรหรอกไม่ต้องไปทำอะไรเดินตามเส้นทางมรรคที่พระเจ้าวางไว้ดีแล้วต่อให้ไปปฏิบัติมึงก็ไม่ได้อะไรเพราะมึงข้ามขั้นตอน เออกิเลสหยาบมึงยังไม่ชำระเลย
ยังไม่เคยเสียสละอะไรเลย
อืม พอไปเห็นนู่นนี่นี่หน่อยออกมาตั้งสำนักทีนี้ก็หนีไม่พ้นลาภสักการะ
ใช่
บางทีไปเรียน ศึกษามา อืม เข้าไปบวชไปศึกษามา
ใช่ค่ะ
เห็นไหมมันไม่ได้ขัดเกลา กิเลสหยาบอะมรรคมีองค์แปดอะ
มีแต่เอาเข้านะอาจารย์
เออ พอไปรู้ธรรมไปเห็นธรรมหน่อยนึงก็พอคนมาศรัทธามากๆก็ <coughs> ทำตัวยิ่งใหญ่ใครไปว่าก็ไม่ได้นรกกินอีก
ไม่ได้นะอาจารย์ไม่ได้
พวกเนี้ย
อาจารย์บอก
อืม มองไม่เห็นตัวเองหรอกไม่เห็นมาหน้าตัวเองหรอกพวกเนี้ย เพราะนิสัยหยาบๆทางโลกมันยังไม่ขัดเกลาเลย
ใช่
อย่ามาอ้างเรื่องทางธรรมต่อให้มึงบวชมาร้อยปีมันก็เหมือนเดิม
ใช่ใช่
อืม
จริง
มึงตู้เด็กเกิดใหม่ไม่ได้แม่งยังไม่มี ยังไม่ทำบาปทำกรรมเลย
ใช่
อืม พักขาว
จริงจัง
คือเราต้องละอายต่อบาปตั้งแต่ตอนที่เราเรายังไม่บวชเนี่ยทำให้มันได้ก่อนเถอะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ อันไหนดีอันไหนชั่วขัดเกลาไปก่อนเถอะเดินในมรรคอ่ะไม่ต้องไปทำเป็นพอไปบวชโอ้ยถือศีลเยอะแยะนู่นนี่นี่พฤติกรรมเก่าๆมึงยังเอาออกไม่หมดอ่ะมึงอย่ามาหวัง
ใช่
ว่ามึงจะข้ามตัวหยาบไปได้
อืมมัน
อืม มันทวง มันเป็นตัวทวงอยู่แต่อย่างนั้นมรรคมีองค์แปดจะถูกตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรอ่ะ
จริง จริงจ้ะ
เห็นถูก ก็ถูกหมดเลย
จริง
ถ้าออกนอกทางสัมมาทิฏฐิมันก็หลงผิดหมดเลยอ่ะ แล้วมันจะขัดเกลาไอ้กิเลสหยาบได้ไงคิดว่าตัวเองไปถึงสัจธรรมชั้นสูงไม่มีทางหรอก เพราะอาจารย์เดินเส้นทางนี้มาอาจารย์เสียสละมาตั้งแต่เด็ก ทำงานแล้วก็ไม่เคยโลภมีแต่มีแต่แบ่งปันเพื่อนไม่เคยเก็บเงิน
แต่เราไม่รู้เนาะว่านั่นคือ
เออเออมันเป็นจิตใจของเราไง
ไปซัก มันเป็นมาของเราเนาะจ้ะ
เออพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วว่าเราทำไมนิสัยเรา
ทำไมเป็นอย่าง
มันไม่โลภวะมันไม่เห็นอยากได้ของคนฟรีๆเลยวะ
ใช่
มีแต่อยากช่วยเหลือคนมีแต่อยากแบ่งปัน
เออใช่
เออแต่ชีวิตแม่งแร้งแค้นมากเลยลำบากมาก ชีวิตอาจารย์อ่ะ
เออเหมือนกันแหละอาจารย์ยากจนต้องทำงาน
อืม
แบบต้องต้องทำงานอ่ะ
มันมีของเดิมไง แต่เรามาต่อยอดเฉยๆคนที่มันเคยโกงเคยคดโกงเคยขี้โกงเขาเนี่ยจะมาหาทางธรรมะเนี่ยตัว
ใช่เกิดมาไม่รวย ไม่มีทางจ้ะ
ยังมีความโลภเป็นทุนเดิมอยู่มึง
ไม่มีทาง
มึง มึงทำตรงนั้นไม่ได้ยังล้างตัวนั้นไม่ได้อนุสัยตรงนั้นไม่ได้อย่าอย่ามีอย่าหวัง อืมเพราะว่ามันเป็นแรงหน่วง ต่อให้ปฏิบัติธรรมขนาดไหนมันก็ไปไม่ถึงความเป็นสิ้นสิ้นพ้นไปแค่สะสมได้สะสมได้เฉยๆ อืมมันไม่สามารถที่จะทำลายอาสวะได้หมดยังไงก็ต้องเกิดต่อ เพื่อล้างล้างเข้าสู่เส้นทางของมรรคมีองค์แปดให้ได้ มันถึงจะเป็นทางที่ถูก
อืม จริง
นี่คือความจริงอะเอาเรื่องจริงมาพูดเนี่ย
อืม
ใครฟังไม่ฟังเรื่องของมันเนี่ย อืมผู้มีปัญญานั้นเนี่ยถึงจะพูดเป็นทางสายกลาง นะฮะ ไม่เอานรกสวรรค์มา มาแช่งชักหักกระดูกใคร
เขาทำตัวไม่ดีเขาก็รับผลของเขา ไม่เกี่ยวกับเรา
คนทุกวันเนี้ยมันมันก็ใช่อยู่ แต่ คนมันหลงเยอะไงพวกนี้มันต่างเอาเอาพุทธเจ้ามาอ้างอ่ะ เออ หากินอ่ะไม่เคยมีใครกล้ามาบอกว่าคำสอนพุทธเจ้าเห็นบอกว่าบรรลุธรรมกันหมดเป็นครูบาอาจารย์นั่นน่ะบรรลุส้นตีนเนี่ย อืม มึงเอาพุทธเจ้ามาหากินอ่ะมึงไม่เห็นใครมาปกป้องพุทธเจ้าเลย อืมมีแต่อ้างแต่วิธีของมึงอ่ะพาไปทำมั่วไปหมด พุทธเจ้าบอกไม่ให้ทรมานตัวเองก็ไปทรมานตัวเองพาเขาไปทรมานไปฝึกนู่นดูลมหายใจจับเชือกฝึกพุทโธนะโมสังโฆ ออกไปนั่งสมาธิหลังกดหลังแข็งขัดสมาธิเพชรทำเพื่อ อืม
พัฒนาการแบบนี้นะ
เบียดเบียนตัวเองไม่พอพาคนไปเบียดเบียนคนอื่นให้เขาไปเบียดเบียน ให้เขาติดพวกนี้มันติดกรรมหมดนะ แต่มันไม่รู้มันคิดว่าเป็นเส้นทางถูกการปฏิบัติอย่างนี้ความเพียร
ใช่ใช่
อืม